ประโยคนี้พี่จี๊ดใช้เยอะมากนะคะ
ครับ
Leader is a culture คือวิธีการที่คนในองค์กรเนี่ยทำงานร่วมกันนะคะตัวแรก
ครับ
ตัวที่สอง culture เนี่ยเป็น perception เป็นสิ่งที่คนสัมผัส
อืม
รับรู้จากความรู้สึกนึกคิดจากสิ่งที่เขาเจอ
ครับ
culture ไม่ใช่คำพูด culture เกิดจากความคุ้นเคย ความเคยชิน เกิดจากสิ่งที่เขาอยู่บ่อยๆซ้ำๆ
ครับ
จนมันตอกย้ำให้เขาเกิดความเชื่อว่า อันนี้แหละคือ culture นะคะอันนี้คือคำว่า
อืม อืม
culture
ครับ
ส่วนผู้นำนะคะพี่จี๊ดต้องบอกอย่างนี้ว่าคำว่าผู้นำหรือหัวหน้าเนี่ยโดยธรรมชาติอ่ะเขาคือคนที่มีอิทธิพลต่อการกระทำหรือความคิดของทีมงานแล้วก็พนักงาน
ครับ
อันเนี้ยมันโดยธรรมชาติ โดยธรรมชาติอ่ะเขาก็พยายามที่จะปรับตัวเอง
ครับ
ให้เข้ากับสิ่งที่เขาคาดว่ามันคือความต้องการของหัวหน้านะคะ นั่นคือที่มาของ Leader is a culture หลายคนจะไม่เข้าใจหัวหน้าบอกว่าฉันอยากได้ culture อย่างเงี้ย
ครับ
ไปอ่านไปเห็นไปฟังไปเจอที่ต่างๆมาชอบ culture นี้ แต่สิ่งที่หัวหน้าไม่ได้ตระหนักคือ you are the culture เพราะฉะนั้น
ครับ
you ต้อง lead by example นะคะ คือต้องทำตัวให้เป็นตัวอย่างนี่คือสิ่งแรก แต่ว่าพี่ว่าประโยคนี้มันไม่แรง ต้องบอกว่าหัวหน้าเนี่ยอยากได้ culture อะไรเนี่ยต้องทำตัวให้เป็นเยี่ยงอย่าง แล้วมันจะทำให้เกิดความเชื่อ
ครับ
ลูกน้องก็จะอ่า copy
ครับ
ใช่ไหมทำตามไปเรื่อยๆ เพราะมันเกิดขึ้นบ่อยๆอะค่ะ
ครับ
มันก็จะกลายมาเป็น habit เป็นนิสัย
ครับ
แล้วมันก็จะกลายเป็นสิ่งที่ปฏิบัติกันในองค์กรนั้นๆ